สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ตลาดนัดกกทนะครับ แถวหน้ารามใช่ไหม เราจะพาทุกคนไปดูว่า มันมีอะไรให้กินบ้างส่วนใหญ่ที่นี่จะเน้นเป็นของกินเนาะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าครับป่าปลาย แต่คนเยอะมาก วันนี้ที่เรามามันมีมันมีงานคอนเสิร์ตด้วยนะ คนก็เลยเยอะ แต่คิดว่าปกติคนก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ กิน วันนี้คนเยอะมากนะครับ แต่ของกินก็ น่ากินอยู่นะ นี่มีสวนข้างใน สำหรับคนที่อยากมานะครับ ก็ เดินทางมาถึงตรงเนี้ยได้ทั้งรถเมล์แล้วก็เรือเนาะ เรือมาลงที่ราม รามคำแหงหกสิบห้าแถวๆ เอฟ บี ที ครับแต่แต่จำป้ายไม่ได้ ส่วนรถเมล์ก็ สายไหนก็ได้ที่ผ่านที่ผ่านหน้าราม สามารถขึ้นได้หมดเลย แล้วก็มาลงตรง กกท ส่วนตลาดมีวันหยุดหนึ่งวันในในอาทิตย์ก็คือหยุดวันทุกๆวันพุธนะครับ วันนี้ที่เรามาจะเป็นวันเสาร์ แต่เราไปดูของกินกันดีกว่า ส่วนมันดูน้อยลงไหมแต่ว่ามันยาวขึ้น
มันยาวปกติ แต่ปกติตรงเนี้ย ตรงที่ขายอาหารตรงเนี้ยมันจะเป็นเสื้อผ้าป่ะ
อ่าอ่า
มันจะเป็นโซนเสื้อผ้า แล้วน่าจะยุบ ไม่รู้ย้ายโซนเสื้อผ้าไปตรงไหนแต่เอาอาหารขึ้นมาตรงนี้แทน
อ๋อ เราก็ไม่ได้หาข้อมูลตรงนี้มาด้วย เดี๋ยวมันมีคอนเสิร์ตเกี่ยวไหม
ไม่แน่ใจว่าเขาย้ายถาวรเปลี่ยนถาวรหรือว่า เปลี่ยนเพราะเป็นพื้นที่ให้จอดรถคอนเสิร์ตหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ แต่ถัดเข้ามาแค่หนึ่งซอย กินเนี่ยแบบ โอ้มี อันนี้เป็นข้าวซอย ยำ เห็นร้านยำเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่ร้านผลไม้ สับปะรด ถุงละห้าสิบบาทเนาะ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย คือของกินมันเยอะมากดูเพลินมากเลยแล้วเราก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะซื้ออะไรดี ซื้อแม่งหมดเลย เดี๋ยวลองดูนี่ก่อน นี่ก็เป็นขนมถังแตกนะ เราจะกินอะไรดี ซื้อขนมหวานก่อนไหม ไม่รู้
ข้าวเหนียวมะม่วงส่งได้เลยนะคะ
มันเยอะมาก นี่ก็เป็นปลาไข่ทอด หอมอ่ะ
เธอเราอยากกินที่เธอเราจะไม่ไปตายเอาดาบหน้า
ได้ หอยทอดเธอนี่ไงเอาวะ ดูก่อน นี่ก็เป็นหอยทอดนะครับ
Nggak bisa minta panasin.
เพิ่งพูดเองนะไม่ตาดับนะ
แป๊บเดียวก็ขอวนตรงนี้สักรอบ
แซลมอน ไฟดับเลย สำหรับใครที่มากกทนะครับแล้วก็ยังไม่เคยมาหรือยังไม่เคยมีร้านประจำอย่างเงี้ย ก็ แนะนำ ให้เดินวนดูก่อนว่าอยากกินอะไร แล้วก็มาร์กร้านไว้ในใจครับว่ามีร้านไหนในใจบ้าง แล้วค่อยเดินวนกลับมาซื้ออีกรอบนึงเพราะว่าร้านมันเยอะมากแล้วร้านก็กินด้วยกันนี่แหละ
เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่กินนะเขาบอกเขาแย่ง
แย่งนี่คือกินนิดเดียวใช่ไหม กินนิดเดียว
ไม่คำว่าแย่งนะไม่ได้ขอกินด้วย
คือเอาไปเลย
ก็คือถ้าอร่อยก็จะกินเยอะ
อยู่ตรงนู้นไก่กอแรกมันเป็นอาหารแบบของของของภาคใต้อะ แต่ไม่แน่ใจว่ามาจากจังหวัดอะไรนะครับก็หายากอยู่นะสำหรับที่กรุงเทพอะ แต่เมื่อกี้เราเห็นแล้วก็ อยากลองกินดูเดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินวนหาไก่กอแร้อยู่นะครับเมื่อกี้เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นเมื่อกี้แต่ก็ไม่รู้ไปไหนแล้ว นี่ใช่ เจอแล้ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้มีอะไรบ้างนะครับ
มีส่วนสะโพกค่ะ อันนี้น่องไก่ ปีกไก่ แล้วก็เป็นไม้เล็กๆเครื่องในตับกึ่งครับหนังไก่โครงไก่ด้านบนเป็นหน้าอกค่ะ
อ๋อ เอาละ
อันนี้เป็นเนื้อติดหนังค่ะนี่เป็นสันในนี่เป็นเนื้อหน้าอกค่ะ พวกเนื้อเยอะก็เป็นส่วนนี้ค่ะ
อ๋อ
สะโพกกับหน้าอก
เดี๋ยวเอานี้ไม้หนึ่งครับแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะครับ
ได้ค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าบาทครับ จะเป็นได้ แล้วเรา
เราก็ได้ไก่ตอนแรกมาแล้ว สี่สิบห้าบาทนะครับรวมข้าวเหนียวด้วยหนึ่งห่อเนาะ เราก็ลืมถามราคาเขาเลยว่ามันมันละเท่าไหร่บ้าง
น่าจะมาแล้วสิ ข้าวเหนียวห้าบาท
อ๋อ นี่เป็นร้านหอยทอดนะครับ
ขายยังไงคะ ขายทอดห้าสิบทะเลหกสิบค่ะ ทะเลรวมหอยทอดค่ะ
อันนี้ทะเลอันนี้หอย
ข้าวทะเลค่ะ หกสิบใช่ไหมคะ
อันนี้ก็น่ากินอ่ะ ลองได้ไหม จริงก็อยากได้แบบกระปุกอะที่แบบไว้ใส่อาหารอะเวลาแบบเรามาซื้ออะไรกินอย่างเงี้ย เพราะว่านี่มันเปลืองถุงมากเลย ของเขาก็หนักอะไรไปพอละ พอละ
จะหยิบเหรอ
ของหวานไหม เดี๋ยวต่อไปเราจะไป หาซื้อน้ำเนาะแล้วก็หาที่นั่งกัน ร้านน้ำจริงๆร้านน้ำในกกทก็มีเยอะนะครับเราก็เลือกกันได้เลยมีทั้งน้ำเปล่าน้ำแดงน้ำอะไรเงี้ย มีน้ำแบบเป็นวุ้นด้วย วันนี้เรียกได้ว่าคลิปของเราก็แทบไม่มีอะไรนอกจากมาหาของกินที่กกท ก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกันก่อนนะครับ ดูว่าจะได้ที่นั่งไหมเพราะว่าที่เนี่ย มันไม่มีที่นั่งแบบ เหมือนโรงอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะ เราต้องไปนั่งหาที่นั่งพื้น ตามหญ้าหรือไม่ก็ตามจุดที่มีมีม้านั่งอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปหานั่งตาม สนามหญ้าก็ได้นะครับ เพราะสนามหญ้าที่นี่ก็นั่งได้นะแต่ต้องเช็ค ดีๆ ถือว่าเราโชคดีที่ได้โต๊ะพอดี แล้วคนก็เยอะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวไม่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 ใช่รีวิวครับจะบอกราคาว่าเราซื้ออะไรมาบ้างเนาะ
อืมอันนี้ชมพู่ ยี่สิบบาท
เป็นถุง
น้ำเปล่าขวดละสิบบาท
ราคาปกติ
โค้กหนึ่งแก้วเป็นโค้กใส่น้ำแข็งสามสิบบาท แล้วก็อันนี้คืออะไรนะ
เป็นไก่กอและแล้วก็
ไก่กอและ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อกับไก่หนึ่งไม้สี่สิบห้าบาท แล้วก็อันนี้จะเป็น มันคืออะไร
ขนมปังด้านในมีไส้ครับไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน
เห็นไหมอ่ะ นี้
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท หอยทอด อันเนี้ยสั่งเป็นทะเลมาหกสิบบาทแต่ถ้าเป็นหอยทอดปกติอะห้าสิบบาท
เราขอกินกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เราจะตอนเดินกลับเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนเสื้อผ้านะครับ ตอนนี้ขอเวลากินก่อนแป๊บนึงเนาะเพราะมันเริ่มมืดแล้วด้วย เจอกันครับ จากที่เรากินกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ โซนเสื้อผ้าแล้วเนี่ยมี เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าทั้งมือหนึ่งแล้วก็มี มือสองด้วยนะเนี่ยที่เราเจอเป็นรองเท้ามือสองนะครับ ก็จะมีคนนั่งเลือก แต่เราก็เลือกไม่เป็นเนาะ คู่ละสองร้อยห้าสิบบาท ก็จะเป็นกระเป๋า เป็นเครื่องหนังอะไรนะครับ เสื้อผ้า ส่วนเคสมือถือเคสมือถือก็มีหลายร้านเนาะ คนก็ยังเยอะอยู่เลยนะ นี่ก็จะเป็นเครื่องสำอาง
ฉีดเยอะไปหน่อยมือหนักเป็นคนฉีดเยอะ
เครื่องประดับก็มี ก็มีให้เลือกหลากหลายอยู่นะครับสำหรับคนที่ อยากจะมาเดินเล่นๆอะไรเงี้ยก็ก็ ก็มีของให้เลือกเยอะอยู่ครับ ทั้งโซนของกินโซน เสื้อผ้า เครื่องประดับ อืม
อันละห้าร้อยนะ
จะซื้ออะไรเพิ่มไหม
ไม่ ดูเฉย
กางเกงตัวนี้ก็สองร้อย เจอโซนเคสโทรศัพท์อีกแล้วนะครับตรงนี้ มี Big Eyes ด้วย ก็เยอะก็ สนุกดีนะครับเดิน เดินเลือกของเลือกอะไรเงี้ย ก็
ๆก็จะกลับมาที่โซนของที่เหลือ
อันนี้ก็จะเป็นโซนของกินเหมือนเดิมนะครับ พอเริ่มดึกแล้วก็ ของก็เริ่มลด เขาก็เริ่มเก็บของกันของก็น่าจะเริ่มวางกันประมาณห้าโมงกว่าๆถึงหกโมงอย่างเงี้ยครับของก็จะเริ่มวางกันแล้วส่วนปิดก็ สามทุ่มสี่ทุ่มมั้งก็ก็น่าจะเริ่มปิดกันแล้ว มีทั้งโซนเสื้อผ้าโซนของกินนะครับใคร ใครที่อยากจะมาดูหรือว่าอยากจะมา เดินเล่นช้อปปิ้งสนุกสนุกอะไรก็ก็ก็มาเดินได้เป็นตลาดหนึ่งในในกรุงเทพที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอเดินทางกลับบ้านกันก่อน บ๊ายบาย